เรื่องกิ่งไม้กำหนึ่ง นานมาแล้ว มีผู้เฒ่าคนหนึ่ง มีลูกสามคน วันๆเอาแต่ทะเลาะกัน ต่อยตีกัน ไม่สามัคคีกันเลย ทำให้ผู้เฒ่าเป็นทุกข์กังวลมาก วันหนึ่ง ผู้เฒ่าล้มป่วยอาการร่อแร่เต็มที กลัวว่าเมื่อตัวตายไปแล้ว ลูกๆจะก่อเรื่องอะไรเลวร้าย จึงเรียกลูกทั้งสามมา พ่อเอากิ่งไม้สามกิ่ง มัดเข้าด้วยกัน แล้วให้ลูกแต่ละคนออกแรงหักเต็มที่ แต่ก็ไม่มีใครหักได้ หลังจากนั้น พ่อก็มัดกิ่งไม้แยกจากกัน ให้ลูกทั้งสามคนละกิ่ง ลูกแต่ละคนหักได้อย่างสบาย นั่นเองทำให้ลูกทั้งสามเข้าใจว่า ความสามัคคีเป็นที่มาของพลัง ข้อคิดที่ได้ การให้คำปรึกษาที่สมเหตุผลทำให้ผู้ขอคำปรึกษาพอใจ วงเล็บ พอใจทั้งคู่ 2. ทั้งสองฝ่ายได้รับคำแนะนำให้รอคอยอีกฝ่ายหนึ่ง จึงไม่มีใครไปหาอีกฝ่ายหนึ่ง วงเล็บ ไส้แห้งทั้งคู่ 3. คนพูดเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำเก่ง คนเก่งจริงจะต้องพูดเก่งทำเก่ง นำตัวสองฝ่ายมาพบกัน เกลี้ยกล่อมให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันอย่างเป็นธรรม วงเล็บได้ประโยชน์ทั้งคู่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในช่องเราด้วยนะคะ